สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มาพบกับเซลล์อ้อมนะคะ หัวหน้าที่ปรึกษาการขายอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดู Spark 4x4 นะคะ เครื่อง 3.0 คันนี้นะคะ คันนี้แต่งหล่อจัดเต็มเลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาโอเพกนะคะ ตัวนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ 697,000 บาทค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าเสริมไปด้วยนะคะ ชุดแต่งออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีนะคะ เดิมทีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล้อกระทะนะคะ ที่ติดรถมาค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็แต่งให้เป็นสไตล์ออฟโรดนะคะทั้งคันนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะเป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กเลนโซ่นะคะ ตัวนี้ขอบ 16 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยางโอตานินะคะ ตัวนี้ขอบ 16 เช่นกันนะคะ ตัวนี้ใช้ยาง 265 70 R16 นะคะ แล้วก็จะมีตัวบันไดข้างนะคะ ให้เข้ากันกับคิ้วล้อนะคะ เพราะว่าคิ้วล้อเราใส่เป็นคิ้วล้อใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะต้องใส่เป็นบันไดข้างสีดำให้มันรับกันนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีตัวคอกนะคะ คอกตัวนี้ก็จะเป็นคอก powder coat นะคะ ตกแต่ง ใช้งานได้ด้วย แล้วก็หล่อด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะ มีความแข็งแรงนะคะ ดุดันมากขึ้นนะคะ พร้อมทั้งหัวลากจูงด้วยนะคะ ส่วนช่วงล่างนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนแม็กยางแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนโช้คหน้าหลังนะคะ แล้วก็ยกขึ้น 2 นิ้วนะคะ เพื่อให้รถเนี่ย ลุยได้แต่ยังมีความนิ่มนวลอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หล่อไหมคะ ตกแต่งสวยงาม หล่อด้วยใช้งานได้ด้วย สมรรถนะดีเยี่ยม ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกับเซลล์อ้อมได้เลยนะคะ ยินดีดูแลนะคะ ขอบพระคุณค่ะ